เขาสบายดีสวัสดีพี่น้องตอนหับกสูงบําบุงบําลาสบายดีตอนเท้าเทามือนีกาเป็นวันยุดไปหน่อยพากันออกมาสวนสวนพระทาวนนท์ออกมากันอยู่ชิฮะคนมือนีแหละกับปู่ย่าน้องน่นก็มาน้ำกัมือนี มาสวนพักผรร่อนขอกมาหาเฮ็ดของอยู Whoa ่ของกินละหาอยู่หากินละกันมาเกี่ยวหญ้าไปเฮ็ดห่านมุงห่านอนุกามากันหลายคนจ้ะไดีแล้วกันยังพอเท่าไม่เท่าอนุนสิมาตามหลังจัะหน่อยนะสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีพ่อไุ่แม่นะคิดว่าไทยมากนะจอดจอด ได้ย <cuk> ังน่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีเนาะสวัสดีครับสวัสดีกันสวัสดีนกคืนนี้ทุญญ่าก่อนเอ๊ะอนนท์ได้ยังหล่ออนนท์ได้ยังทุญญ่าดิโอ้หมากเล็บแมวไหนนี่กินมื้อนกกินนะฮะฮะไขประตูไขประตู ชมกินแล้วป่ะเนี่ยโมแม่งเลยม่ทำชุกแขกงกูไรขายขายขายเมนี้เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนเลยออกมาสวนเมนี้ออกมาสวนมีสองครอบครัวนะครอบครัวบัวกุ้งหลักกาครอบครัวสาวมิ้นออกมากันซุ่มแซลอยู่ไฮยูหนฟ์ไปเลยพี่น,น้องเลยหากินข้าวสามเมื่อกี้หลักการหายฮิตแยกเลย

lăng mây lăng mưa đó, áo à, pin pin thon thay pin này, ừ, ừ ngắt <laughs> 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 bưng <Ba. cười> ừ. à, nhà bưng nhà phải กเดี๋ยวมาเกี่ยวหญ้าเลยมันเองค่ะก็ตั้งใจมาเกี่ยวหญ้าแล้วก็จะมาหาของอยู่ของกินเห็ดกินกันอยู่นี่กินข้าวสมามัคเคสองครอบครัวรู้ใช่ไหมโดนแล้วเราไปกินข้าวสมามัคคีอ่ะมาเดี๋ยวใครเดี๋ยวค่อยปล่อยวัวน้อยนนหัวน้อยลูกหัวน้อออย๋ฮัวน้อยอนนุน หอนอยหอนอยอือเ็กป้าเ็กป้าเบิ่งหนอยกันอโมอโมอมอมนอยอโมอโมมโมโมมโมน่อยสมานนเลยอน่อยถามรู้ชื่อยังหมดนี่ถาม้หมถามง้องอชือยังดูมันดูมันขี้ดื้อเ้อขันขันขี้ดื้อเลย

ไปไปน้ำมัวลยอันนนได้ยังหลได้ได้เลยอันนนนี่มานะลิจักได้ยังได้มาละบบ้ใช่ไรจ้าลูกมละกนนกมละกี้นกไอถนแลไอขี้นกอยู่ไม่นนกมเเสนาลูกเสนาน ีไก่อนนเล่นไหนะฮะอานนขึ้นไปสำรวจแล้วดนแล้วได้อนนบมนมาเนาะอนนในลายเดือนนนะมานมาเนาะายเดือนแล้วอนนบมามไปสำรวจแล้ว พอถ้าวันนั้นนอนอยู่ยนาะนนอนสวนให้ขี่นอกบาหนี่อยมาหาเลาะเก็บพักเก็บเมีแล้วก็หาเลาะเบิ่งหญ้าหาเก็วหญ้าตอนเที่ยงจิงจิงขึ้นไปหาเห็ดของอยู่ของกินกันมาเลาะหาของกินได้ป่ะเนี่นนยมาหาเก็บพักอัน ตามแคมพายนั่นแหละตามคันพายมาละขี้นกอันนี้บอกมาละขี้นกพเดเนาะบานเอินมาสไลบ้านเอิญเอามปลูกกินได้ไหมมาชุกหวานหวานอะไร้หมหอยสดินช่เจ้าค่ะอนุนกินไม่รูหวานเลยหวานบ้านทางฝั่งยพอดีใส่แกงใส่หยังใส่ลายจะได้กะ ชมพูดีแซ่บกครับแต่มันจะเป็นยานะรู้ใช่ไหมเนาะเป็นยาเย็นบอกหลายไล้หลายต้นอยู่เอาตัวนี้มาสิกินไหมลูกมันกินลูกหวานหวานเลยอ่าเอาไปหวานอันนี้ยกวานว่านนะข่อยเย็บด้วยเย็บเครือมันตายด้วยช้ำแบงเนาะเก็บไว้ช้ำแบง กบูุงก็เป็นกบหงผู้เด้อดอกอกบงดด้ <c oughs> สเนา้จ้าน้ำนี่ก็ใส่น้มนนเดอน่านาแตน้อวมสมบูรณ์ได้จ้ะนี่น้ำนี่ก็เล่บบกแล้วตะกี้ดาเต็มเลยเกือบเต็มพ่อนนช่วงน้ำาะ นนสิตูนกินนี่เจ้าวาเชลุตูนจ้าว่าเชุ่รอะอันนี้แบอะไรมาอันนู้นเหรอแบบอะไรหรอค่อันนีเสะกับจุนกัก้อยคอจะปล่อยใบเตยมั้งใชคุ้มกับใบบ้างนีอีกไหมปล่อยลูกปล่อยปล่อยอีกจะกรเอ้าอยากคุ้มอยากคุ้มแล้วก็ไปบ่ายใช่อยากคุ้มนี่ชิ้จะปากจัง คิดว่าขนมแยากระปางเลยซใช่ไหมล่ะตัวตุนตัวตุนไอ้ยหนจะคุ้มไหมนี่พอจะมาหอดก็กินเราได้เพิ่มเติมพลังเลยนอนเติมพลังน้ำน้อร่อยจังอร่อยจังเต้นในภาพเบิ้งดูเต้นในภาพเบิ้งขลังเลยเต้นเต้นเต้นดูเต้นดิตัดภาพมาทางนี้ กำลังเกี่ยวหญ้าอย,าอยู่ทุกคนเลยไอ้ได้จักมัดเลยไม่ได้หมัดเลยข้าอยู่หญ้าหลายจนห่างงามเนาะอยู่ยดีอยู่ดีแล้วไปมุ่งห่านเขาต่อเติมไป <c oughs> นี่แม่กะ <c oughs> ไปมุ่งห่านนี่แม่ไอ้ไม่นี้ปิดห้านแล้วไหมนอจากะปิดแล้วไม่นี้มาเอาหญ้าก่อนลูกค้าทำหาเจอแช่อะไรไปเลย

สางเงาเฮหตุใดมันทำไปไฟแล้วมันสบายเลยค่ะไปไฟตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงปลายเลยพี่น้องตำลังเก็ตรได้ขึ้นไปอยู่ให้กินเลยนั่นแหละอะไรพี่น้องนั่นแหละอันนี้ไข่แต่ว่าบอดแดดเนาะเกี่ยวเกษสรบ่เหมยบันไดส่วนน้องอานู่นนะเพิ่นขึ้นก่อนโม่ละได้งามเลย ไม่เท่ามากแล้วก็ึ้นกันโบเลยเกี่ยวหญ้าก็ได้ไลยเติบเลยพี่น้องนี่เกี่ยวป้าไว้แล้วก็จะค่อยมาหมาัดทีหลังง่าย,งางาายงง็ง่ายๆส่วนนี้พอไอแม่ฝนว่าฝนจะเกี่ยวต่อฝนว่ายังบ่มอยแต่สวมีงานจะึ้นไปอยู่ให้กินก่อนแล้วเราจังสีลงม,มาอื่นเพิ่น ก็คือึ้นมาก่อนแหม่บุ๊คบ๊ายดีพี่น้องเด้อบายดีเด้อลูกแม่เห hmm? e, ็นยังแหวะบายดีใช่ลูกใช่บายดีรึอช่บายดีอ่าฮึ่มออกกระคืบหรือเปล่าบูเร่อง บ uh, ิ้งเบิงลูกมาตอนแรกแล้วับไหลมาผูกมันเชิงผูกอนนันเยเออั่นมันจ๋าะได้ก่อเออฮาวามาอ๋อพียอันงัวออกลูกอะไรกันตัวเมยพอครับออกไปแล้วก็มาอไรมันมาผูกผูกแล้วมันหองงมันได้ลูกเลยตัวเบิงเนื้อ um มันล่นผัวกีบเนื้อมง้ กาูอมัอนแงเข้าไปจพูกินงนงอกนกินห้างมันนี่บกุ้งไม่อกันนะแต่ว่าเออันมะหงมากับปลาเาจะเป็นปลาตมะฮงขนมัะหงกัามาบมะละอยเลมัหหมหงหาอีะออ้นนน อันนู้นไปหลักอันมังหะเจ้ามักจะลหยกำลังแกะได้ไหมอยู่พี่น้อยวันนีแม่พันกาไปหามาเตือนไหมจะก้อไหมจะแปลวนะ โอ้หลายเติมเนาะยามนี้ได้สำเนียงทีวันหลายได้สำเนียงเลเนี่กินแนงมันเด้มาเติมกันหาน้ำไม่น้ำมีมังอึน้อยด้วยมังอึน้อยมานน้ำปลากระจาอ่าปิ้งปลาน้ำปลาตับมังคุดสามอย่างเมนูค่ำวันนี้ปลาดงเนาะน้องปลาดองแม่ปลาดงยังปลาดงจักน้ำพิ่นผลปลาดงปลาดองแม่ เลยมีได้ในดินเองนะเนาะมองหวยหน่อยดิยานยาน,านี่หนักยากแล้วน้ำใหม่ยังไงันบอกแล้วเลยแต่ลายเติบน้ำน้ำใหม่เอาพอได้แกงอยูุบด้แกรงสนามมันหอนหาแบบเดียวนีน่เลย อย่าปล่อยแล้วบ้านเนี้ยไปต้มก่อนได้คื้ใส่เกลือใส่ให้มันแบบนวนะเวลางแกงใส่ให้มันจืดอ่ะงจืดไว้พอใส่เกลือ เคยได้กินตแต่ข่าวว่าใส่ยานางจืดไว้สยานางก็ได้ใชนไหมจืดไว้กะดำมีมีายใส่นะขับเบือกตั้มขับเบือก่อนละกันใส่ปอกมือึใส่ปอกมากได้หมวกมอนนึก <laughs> อก่อ,อ,นะอันนี้ก็ได้บอ๋อนอ้อยได้ใส่เอาไว้เนาะอันนี้อาไว้ยันกินหมดเลยนะใส่ไรใส่กระเสดก็ได้แล,ล่าหลุดเพลเลยแล้วพอเฮดเด้อ เพชรว่าว่าฉัน,นลุกโดดน้ำลุกโดดตัวนี่อ่นอนกินแต่ได้ลูกกินป้านอนเนาะปีงป่านอะนอนเนาะไปยังลูกปาปยังปงลูกนปนาะว่าไปหร้อ้ปอยัง เมื่อกี้คือปลาดองบ้าแล้วบ้าแล้วไม่ได้กงอไเลย นก็หอไปอีกเอาจุ่ยเรียบร้อยไบนี้อืออ้าวปอกปอกเล้ปอกเลยซอยกันได้สอคนแบ่งให้น้่นงแบ่งให้ลูกก่อนขนหนักกินเด้แต่ก็ะซิปิงป้าอ้าลูกของจ่าเลย บงมันฮอนหรืวงวงยังอนยู่ทำเย็นกอนปงว่าวว่ายของมักได้หรือไงพ่อบอกนำเดินได้พ่ออีกไหมนี่นำแา้วละสีนี้ได้พ่อกรเตื้อใช่เนาะ เติมด <tripod. S 3> okay, ีเนะเตกมน้นนกได้ีกนเ่อนไวสายลงหยอดมาโอเคไปแบบเดียวน้อาด่งพืนมันไวเลยไผ่มันแห้งน้อยนะแก่เนอะมั่คื้มบัติลมันเือน้อยจะแก่เนอะ

กลางเรียบร้อยแล้วได้ทุกคนเอาใส่แล้วยใส่มดป่ะใส่มดแล้วกันนะหน่อยหนึ่งหน่อยหน่อยสกปั่นหน่อยกันมาใหญ่ได้ดีแล้วสำนกทามังือสุกแล้วก็ใส่พัดแยงล้วก็แร สุกเรียบร้อยเัมนี้กันตอนสุดท้ายใส่ปลกระเองลงไปปลาปงแซ่บเป็นไห

วแล้วแลวเนี่นะเปนน้ำคสดแลวันใข้าวเบือรเนียวดิเดี๋ยวนากินกัดับงกัปุเฮ้ยเรจะบย่เนี่มันอยู่นะะ จะคอยบโทรให้เงินบมีโทรศัพท์โทรจะหาไม่ท่าแหลค่ทสอนะไท้อก็ร่มีเน๊ะไอ้ไปนองปน่ะโอ้ยหาวทแลกกรโกระบากลานอร่อยเหอทักมึมาเอมมันหาที่อยู่แฉอะไรเหอไม่หัวโอ้ยเดวาทักเนาะ มาเอ้ยตัวเป็นทะเลาะได้เถอะเป็นทะเลาะเลา่มวดีเปนทะเลาะแต่มันโบด้อมันบอกงายาหลอะไรน่แด่มันนุ่มแด่ร้องกลายนแลายกระเรียอมมัดชีดิวเนงแดพวกกกะแทกมันนุ่มวลองจะเปนปงนุ่มเข่าอยู่น สอมากสุดรถไปขายเรื่องแม่ว่าเจ้าคเขาเขาเอมากเลยนสนใจละนง่ยมัน่ได้เราไหมชิมไคนคนลัก็ชิมบ้างไหชิมคำยังไงเลยอืมโอเค้บ แบ่งเป็นสองถ้วยได้หนึ่งังครับเจ้าเอ้ยของอนม่มีเอ้นวัวไารสานีงบุกิน้วย้วแบบไหนคอเอออืม ยายคงอยู่คงกินเหมน,นี้แล้วแหละพี่น้องแม่แม่มพ่อป<า>่วนนนมาได้พ่อเด้อเด้อคงอยู่คงกินท่ามัอนี้เมนูง่ายๆพี่น้องกินน้ำไม้กินน้ำไม้แล้วก็ต้มังคุงกินกับข้าปุ้นแล้วก็ปิ้งปลาเสร็จเร้อย

Hôm nay mình kim là... rồi, kim. Ừ, không muốn đi làm một cái gì mà thôi không muốn đi đâu mà thôi làm gì Không mà thôi này gì đâu mà thôi được không? đâu mà ra. เรากินน้ำอยู่กินน้ำอยู่กินน้ำเองไรใส่ข้าวตู้่ขี้โอ๊ยนีแหละแท็ก เาขมากนึงเขาเบิ้ลจีนแล้วและำเบิ้จีนเติไเห็นจาเขากินทาเบิ้งจับแซ่บืกรบเออโคตรจับเลยกลมกม้กาลมมากบนีจังจ้าวยอมร้จัค ทำหมมือซได้นปแล้วข้าในมันออก้อนมันจแบ้ากินละลาคมไปกินกันนี่มันบวคมไปเลยคมอยู่แต่นั้นนึงมันมันอะไรกว่ามันอ่อนโบนในตรงแกได้ไหมลองไปดูแ่บพอดีหนายิ่ยงๆบวคมบา น้ำชาป้าสมัยนึงน้องแต่ก็พูดยิบใช่นองน้ำนองน้ำเข่าบ่หฮึขวัญเด้อวัญเด้อขวัญเด้อขวัญเด้อน่าเรียนง่วงน่าน้ำงัวน่าน้ำง่วหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วล่ะกะพากันเห็ดเบียกเห็ดงานต่อพี่น้องเห็ดเบียกเฮ้าผลหยาใส่รถไถให้อีพอไปหมัดก่อนพี่น้องให้ไปหมัดก่อนนะเฮ้ากับจังไปคนทีหลัง มูนิกนานนาจะเต็มรถไทยอยู่เกี่ยวไปวังเ้าเนี่ยกรลายเติบให้บอกคุงคนเกี่ยมรถไทยมาไวหวพี่น้องสีคุนยาใส่รถ ຍິແບກໄດ້ບໍ່ຫມາດບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ຫຍ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຫ່ຽວເນາະກໍຊິຫນັກຫນັກຊິແຕ່ມີວ່າລົດໄທເນາະໂອ້ເຫຼືອເຫຼວອຂໍື โอ้หมัดใหญ่เติบเนาะขนาดว่ากุ้งยังว่าแอบเก็บวะได้แล้วเนาะกระชิงสามิงเรียบร้อยพี่น้อยวันนี้เอาหญ้าขึ้นรถเรียบร้อยกระิได้พากันกลับเลยบาบากระชิ่งยังกะิได้เข้าเฮ็ดเวียกอยู่เทิร์นต่อตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกว่ากบากรุ้งกระชิสามิงนาะนอนกระิได้ขี่รถจัางเมื่อก่อนเพราะว่า ยังจะเข้าไปเห็ดเยือกเพือนเฮาไปเฮ็ดเนาะต่อเติมได้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยมันยังบ่หลายบ่ได้จ้างในกลุ่มทำบ่หลายก็เลยว่าเฮ็ดกันเองต่อเติมไปเล็กๆน้อยๆอาจะได้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเพื่อนเพี่น้องทุกคนที่ติดตามแล้วก็รครับชมเป็นกำลังใจให้บุคคงมาตลอดยังไงก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่บ่ปผาบุตรมเป็นกำลังใจให้มาตลอดด้วยพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะน่าขอบคุณนี่ขอขอบคุณขอบใจ พี่น้องมุกุยจุกุยคนติด,ดตามนะครับชมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง